เอริค เทน ฮาก นายใหญ่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาจมีลุ้น เป็นกุนซือ ที่พาทัพ ปีศาจแดง แพ้เยอะที่สุดในหนึ่งฤดูกาล เอริค เทน ฮาก กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ท้าทายในการคุมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเฉพาะหลังจากความพ่ายแพ้ต่อทีมร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งเป็นการแพ้ในลีกนัดที่ สิบเอ็ด ของฤดูกาลนี้ทำให้เขามีโอกาสที่จะทำลายสถิติความพ่ายแพ้มากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลของสโมสร ซึ่งเป็นสถิติที่ไม่มีผู้จัดการทีมคนใดปรารถนาจะทำลาย การที่ทีมปีศาจแดงมีสถิติยิงประตูที่ต่ำและผลต่างประตูได้เสียที่เป็นลบแสดงให้เห็นถึงความท้าทายในการแก้ไขปัญหาทั้งในเกมรุกและเกมรับของทีม สิ่งนี้ต้องการการทบทวน และปรับเปลี่ยนแท็กติกอย่างจริงจัง เพื่อปรับปรุงฟอร์มการเล่นและผลลัพธ์ของทีมในช่วงที่เหลือของฤดูกาล นายใหญ่ยูไนเต็ดมีประสบการณ์และความสามารถในการนำทีมกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง แต่เขาจะต้องเร่งรัดหาวิธีการแก้ไขปัญหาที่ทีมกำลังเผชิญ ในเวลานี้เขายังมีเวลา สิบเอ็ด นัดในลีกฤดูกาลนี้เพื่อพลิกสถานการณ์และนำทีมกลับสู่ตำแหน่งท็อปโฟร์ซึ่งจะเป็นการรับประกันสิทธิ์ในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้า